อันนี้บรรยากาศอัปเดตมาเป็น First Class มานั่งบนรถไฟแล้วออกประมาณบ่ายโมงครึ่ง เฮ้ยเหนื่อย ที่นั่งเลือกตัวนี้ รถไฟมีการเปลี่ยน แพลตฟอร์มด้วย ถ้าไม่ถามคนนี้ตกรถแน่ ในมอนิเตอร์ขึ้นว่าอยู่ แพลตฟอร์มที่ชานชาลาที่ 6 แต่จริงๆรถเข้าชานชาลาที่ จริงๆรถเข้าชานชาลาที่ 6 แต่ในมอนิเตอร์โชว์ชานชาลาที่ 4 เอากับเขาสิ ว่าประเทศไทยแย่แล้วนะที่นี่มั่วกว่าอีก แล้วในตั๋วก็ไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรเลย บอกแค่ว่าจากไหนไปไหน ขึ้นชานชาลาที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ ต้องมาดูที่มอนิเตอร์ที่สถานีเอง ว่ารถของเราอ่ะ มันจอดชานชาลาที่เท่าไหร่ ดูแล้วยังไม่แน่ใจนะ ดูแล้วต้องลงมาดูอีกมันเสือกเปลี่ยนอีก ตอนรถมาจอดเปลี่ยนอีก ไม่ใช่คนที่นี่แล้วตกรถแน่ เฮ้ย